คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับประธานเชลสกายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องในห้องนะครับ ว่ามีเรื่องอะไรเนี่ยที่เคยเกิดขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆ แล้วก็เรื่องจังไรจังไรนะครับ โดยผมวันนี้จะเน้นเป็นเรื่องที่มัน ไม่ดีก่อนนะครับ โดยเรื่องแรกนะครับ เราจะตอนนี้ผมอยู่ป .5 นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ โดยที่เรื่องแรกนะครับ มันเป็นการที่เพื่อนพวกผมเนี่ย โดนตีได้โง่มากๆเลยครับ มันเป็นการโดนตีที่โง่มากเลยครับสำหรับผมนะ คือมันเป็นการตีที่แบบมันไร้เหตุผลที่สุดแล้วครับ ไม่ใช่เรื่องแบบตีหรือทะเลาะอะไรกันนี้นะไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นเรื่องแบบ แนวเล่นแบบ ทุกคนน่าจะไม่เคยได้ยินนะครับแบบมันจะชื่อว่าจริงหรือท้านะครับ คือมันจะ ให้คนนึงเนี่ยพูดนะครับให้ถามอีกคนนึงว่าจริงหรือท้า ถ้าอีกคนตอบว่าจริงต้องเล่า ไอคนที่ตอบเนี่ยจะต้องเล่าความจริงของตัวเองออกมาครับ จะต้องเล่าความจริงของตัวเองออกมา และแต่ถ้าสมมุติว่าคนตอบเนี่ยตอบว่าท้าครับ ถ้าตอบว่าท้าเนี่ยจะต้อง ให้คนที่ถามเนี่ยสั่งให้คนที่ตอบเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แบบ คือให้ไปทำอะไรก็ได้นะครับ ตามที่คนถามเนี่ยต้องการให้ทำนะครับ คือตอนนั้นเนี่ย เพื่อนผมนะครับผมจำไม่ได้แล้วครับ ว่าเขาสั่งให้ไปทำอะไร น่าจะเป็นแนวแบบตบหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะเป็นแนวนั้นแหละ น่าจะเป็นแนวตบหัวครับ แล้วคือครูมันมีเด็กไปฟ้องครูก็คือเพื่อนที่ไม่ได้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็คือมันแบบ เรียบร้อยครับ เรื่องถึงหูครูปุ๊บเกมทั้งห้องเลยครับไม่ยกเว้นกลุ่มพวกผมนะ คือบางคนอะโดนไอ้นี่ครับ โดนนะ เพราะว่าคือเพื่อนอะเขาชอบยุยงนะครับ ให้แบบคนอื่นต้องเฮ้ยเฮ้ยเอ็งต้องผิดด้วยนะเหมือนพยายามหาเพื่อนให้โดนมากมากขึ้นเดียวพวกผมไม่โดนอะ แล้วเรียบร้อยครับ คือตอนนั้นก็ไปร้องเพลงอะไรกันก็ไม่รู้ร้องเพลงลูกเสือครับ เป็นการแสดงนะครับอย่างหนึ่ง คือไปร้องเพลง นั่งอยู่สักพักนั่งรออยู่หน้าห้องอะครับ นั่งรออยู่หน้าห้องสักพักหนึ่ง คือไปรอครูนะครับมา คือหลังจากเคลียร์ประเด็นกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าโดนตีหมดเลยครับ โดนตีครับไม่มีใครเหลือเลยครับ ไม่เหลือใครเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ ไม่เหลือใครรอดไว้เลยแม้แต่คนเดียว คือโดนเกมกันทั้งห้องอะครับ ยกเว้นพวกผมนะ เพราะว่าพวกผมเนี่ยไม่ได้เล่นกับเขาพวกเขานะ โอเค งั้นก็นี่ก็เลยถือเป็นการตีที่โดนตีที่โง่มากๆเลยครับ คือถ้าไม่เล่นเนี่ยมันก็ไม่มีใครโดนตีหรอกครับไอ้เรื่องแบบเนี้ย คือถ้าไม่ก่อเรื่องมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกครับ ผมเข้าใจนะครูเนี่ยตีอยู่แล้วครับ แต่ มันก็สมเหตุสมผลอะเล่นจริงหรือท้าแล้วสั่งให้ไปตบหัวเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ควรเลยใช่ไหมครับ อ่ะงั้นเรามาต่อกับเรื่องที่2ปกติแล้วเนี่ยเวลาทุกคนแบบเรียนอยู่อะ ทุกคนจะโดนล้อเรื่องอะไรครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบล้อชื่อพ่อแม่อะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะเป็นแนวนั้นอะล้อชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ในห้องผมมัน advance กันนะคือการล้อชื่อครูผู้สอนนะครับ คือมันเป็นอะไรที่ผมเฮ้ย ทำกันไปได้ไงวะ ผมก็งงเหมือนกันนะว่าเขาทำกันไปทำไม เนี่ยไอล้อชื่อครูเนี่ย คือครูคนนี้น่ะเขาตัวค่อนข้างที่จะอันนี้ขอใช้คำพูดนะครับเพราะค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับ คือครูเขาเนี่ยเขาชื่อครูภูมิครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาสอนพวกผมอังกฤษอยู่ป.4 นะครับ คือแล้วไอ้พวกเพื่อนเนี่ยผู้หญิงอ่ะมันเริ่มก่อนครับ ก็คือไปเรียกครูเขาว่าภัตตาคารครับทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับคือเขาตัวใหญ่ครับมันเหมือนภัตตาคารอ่ะอันนี้ผมไม่ได้ล้อนะครับผมพูดตามความจริงที่ไอ้พวกนั้นมาสื่อความหมายกันมานะซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เพื่ออะไร คือถ้าคุณไม่ชอบครูคนนี้คุณก็ไม่ต้องไปว่าเขาก็ได้ นะมันไม่ควรที่จะทำนะครับเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ควรครับ คือตอนนั้นเนี่ยก็ไปเผลอไปล้อชื่อครูซะเยอะเหลือกันเยอะเลยนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่แบบ โดนตีหนักที่สุดแล้วนะครับมันน่าจะเป็นการโดนตีเกือบทั้งห้องนะครับ เกือบทั้งห้องอะผมย้ำว่าเกือบทั้งห้องนะครับ นะ คือตอนนั้นเนี่ย มันคาบสุดท้ายมั้ง คือถ้าใครเป็นเพื่อนผมก็น่าจะจำได้นะครับ คือตอนนั้นเนี่ย ครูเขาได้ยินมีคนไปฟ้องครูนั่นแหละครับหรือไม่ก็ ใช่มันมีคนไปฟ้องครูครับผมจำได้ เป็นเพื่อนผู้ชายมั้งครับ แล้วเขาก็ไปตามไอ้พวกเด็กแก๊งเด็กศิลปะขึ้นมาเพราะว่ามันมีหนึ่งในนั้นเนี่ยไอ้2 ใน 3น่ะ ล้อ ครูภูมิเนี่ยครับ ไม่เรียกว่าล้ออ่ะไม่เรียกว่าล้อชื่อเป็นการตั้งฉายาซะมากกว่านะครับ คือมากมายชื่อนะครับมากมายเหลือเกินนะครับ คือ หลังจากที่ครูรู้เรื่องแล้วก็ โดนเรียกกันไปนะครับไอเด็กศิลปะเนี่ยโดนเรียกแก๊งแรกครับ คืออะไรรู้ไหมทุกคน ไอ้พวกแก๊งศิลปะ มันมาโบย หลายคนเลย มาโบยโบยโบยทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำอ่ะแต่มันก็เกือบทั้งห้องนั่นแหละครับที่ทำ นะครับ คือ ปกติแล้วเนี่ย จะโดนอยู่แค่คนที่ทำจริงใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่ไงครับ มันไม่ใช่แบบ ผมครับ ผมผิดครับ ผมผิดครับ ครูเขาก็เรียกถามว่าเอ้ยมีใครอีกไหมมีใครนอกจากสองคนนี้ไหมเรียกกันมาเต็มเลยครับ คือแบบเขาไม่ได้ออกมาด้วยตัวเองนะครับ แต่บางคนเขาก็ทำจริงนะ ซึ่งผมสมน้ำหน้าด้วยซ้ำบางคนก็ทำจริงครับ แต่บางคนน่ะ ไม่ได้ทำแต่ไอ้พวกนั้นมันเรียกไปเป็นเพื่อนในการโดนตีนี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่หลายห้องเนี่ยจะมีนะครับ ก็คือการโบยเพื่อนไปโบยมาเนี่ยครับ ซึ่งผมไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ ยอมรับผิดก็คือยอมรับผิดไม่ใช่แบบมาโบยเพื่อนคนอื่นที่เขาไม่ได้ทำอะครับ แล้วคือ ค่อยๆเรียกค่อยๆเรียกอย่างก็เรียกลูกน้องวันเอ็กเลยอะครับ คือมันแบบ ผุดผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยอะครับ คือแต่ละคนเนี่ยโดนเรียกมารัวๆเลยนะ คือเพื่อนเนี่ยเรียกนะครับ มันจะมีเพื่อนผมสองคนนะที่ชื่อชากับวิทย์เนี่ยครับ ถ้าทุกคนเคยดูคลิปของลูกเสือเชเดสกี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้จักพวกเขาดี คืออะไรรู้ไหม มา คือ เขาอะไม่ได้ทำแต่เขาโดนเรียกไป แล้วคือไม่มีใครฟังอะไรเลย เรียกออกไปคือโดนตี 100%แล้วครับ ไม่มีแบบมาแก้ตัวพูดนั่นพูดนี่ไม่มีครับ ไม่มีการพูดแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเลยครับ คือโดนเรียกเท่ากับโดนตีครับ แน่นอนครับ ซึ่งโดนตีประมาณ เซนของห้องอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่จำนวนที่เยอะมากเลยนะครับสำหรับผมอ่ะ มันเป็นอะไรที่เยอะมากสำหรับผม คือมันเยอะมากครับ โดนเกือบทั้งห้องยกเว้นผม แล้วก็หลายๆคนอีก ไม่หลายๆคนหรอกประมาณ 4-5 คนมั้งที่ไม่โดนอะที่เหลือโดนหมดเลยอะ คือมันแปลกมากครับ มันไม่ควรที่จะโดนตีขนาดเนี้ย ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกับทั้งสองเรื่องนี้นะครับ ข้อคิดของเราคือไม่ควรแบบไป ล้อผู้อื่นนะครับ มันไม่ดีนะ คือมันไม่ดีครับ มันไม่ดีอย่างมากเลยผมจะบอกให้ โดยเฉพาะคนที่เป็นแบบบุพการีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมันไม่ควรไง นะ ก็ฝากไว้คิดนะครับ ก็ขอถ้าคุณมีความคิดเห็นยังไงกับสองเรื่องที่ผมเล่ามาก็สามารถคอมเมนต์มาให้ผมเดี๋ยวผมอ่านหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ ก็จะขอจบวันนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้คือ EP 1นะครับ ก็อาจจะมีเรื่องเล่ามาต่อเรื่อยๆนะครับ ก็มีแบบจุดใดผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณจำชื่อเพื่อนคนไหนของผมไม่ได้ไปดูคลิปของลูกเสือเชเดสกี้นะครับ ก็เขาก็เป็นเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับ ให้ไปดูชื่อเพื่อนให้หมดก่อนนะ โอเค ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย guys.